มีแต่พี่ปรับยังครับพี่
โอเคแล้วนะครับสวัสดีครับ นี่คือรายการ CCG TV อะไรวะ เกมนะครับ แล้วนี้เราก็จะมา cast เกม Minecraft อยู่ใน part ที่ 4 กันแล้ว โอ้ย ขอเสียงคุณนายโลโก้หน่อยครับ แขกพิธีกรรับเชิญคนใหม่
ครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยแนะนำ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนายเลเบอร์นะครับ
ไปจากรายการ
ทีวีเกมเมอร์นะครับ ทุย
ทีม
เสียงกระแดะมาก เรา
วันนี้คุณไนท์เขาต้องสร้างบ้านเองนะฮะ
คุณสอง ครับ
อ่า
งานหนักแล้วกู <laughs> แล้วแหละเรื่องสร้างบ้านชิวๆหรือเปล่า
ห้ามตัดต้นไม้
อ้าว
สร้างบ้านด้วยทรายยกเว้นต้นไม้
อ้าว
อย่างไรมั่งฮะ
เกรียน
เคี้ยวโปเต้เด
ไม่จำเป็นหรอก เชื่อกูดิ มีหลายอย่างให้เคี้ยวเคี้ยวอะไรหรือโปเต้ คนเราก็กินเดี๋ยวเขาก็กลับไปวัน
ไปกินโกคันไป
กูกินเละอะ กูกินเละอะ
เอากูกินโกคัน
กูกินเละแล้วสไปซี่อะ
โอ้ ระบบมันก็ค้าง
แล้วเบิดเป็นโกโก้เลไปละกูไม่สนละ
ห้ามตัดไม้
สัตว์เอ้ยแกจะแอบ
เอาหินไป
หิวข้าว รู้สึกว่า
หิวข้าวเอาแตงโม
โอ้ยหิวหิวโอ้ยตีกูทำไมเนี่ย
ตอนนี้นะฮะผมซื้อไม้ใหม่แล้วผมสามารถอัดคลิปต่อได้แล้วนะ
มันกำลังจะลงไปซีแมน part 2นะฮะ
เป๊ปซี่แมนนะ
เอ๊ะไปใช่ไหมข้อสองกูลบไปแล้วมันไอ้นั่นน่ะ
ใช่ไหม
มัน
โอ้ย
เสียง ไม่ได้ยินเสียงเอง
อ้าวไม่ได้ยินอะไรเราแขกรับเชิญยังได้ยินอยู่เลย
ได้ยิน ได้หน่อย
คลิปนี้เอาสักครึ่งชั่วโมง
เขาอัดใหม่อันนึงไม่ได้ตั้งชื่อไอ้นั้นเขาต้องไอ้นั้นเริ่มใหม่
ตั้งชื่ออะไร
ไม่ใช่อยากอัดใหม่แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก อยากอัดใหม่แล้วกูผิดเหรอ เฮ้ยนี่มันห้องอะไรกันเนี่ย
ผิดมากเลยเพื่อนเข้าใจป่ะ
อ๋อ ห้องอะไรที่นี่เอง
มาแน่
อะไรกูจะฆ่าตัวตายเนี่ยโอ้โห
มันได้ฆ่าตัวตายเนื่องจากไอ้สองไม่ให้ตัดต้นไม้
เออ
มาตัดตรงนี้นี่
โอ้ ก็นั่นแหละที่กูกำลังจะวิ่งมาเนี่ยแล้วพลังมันเหลือศูนย์เนี่ยเข้าใจไหม
แตงโมหมดยัง
หมดแล้ว
พลังเหลือเยอะไหมเอา
เฮ้ยเดี๋ยวตกเรียบร้อย
โชคดีนะเพื่อนเราคงได้เจอกันอีกชาติหน้า
รีบความหิวเต็มแล้ววิ่งได้ปิดแล้วคนนี้ เจ็บตัว ไหว เกมลื่นขึ้นเยอะเลยฮะความหิวเต็มอ่ะ เด้อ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 
แถวนู้นไม่มีไก่ให้กิน
โดโด
ไม่กินไก่ก็ได้ครับกินอะไรก็ได้ครับแต่เล่น
เอาไก่ไปซะแล้วเอาไปกินเอาไก่ไปแล้วเอาไปกินในน้ำซะ
ไปละไป
อาเบะ
เจอแล้วอุ้ยเจอไอ้สีน้ำเงินเขาเรียกว่าอะไรลืมไปเยอะ
ลาพิษ
เออลาพีเจอลาพีเจอ เฮ้ยรู้ว่าเนี่ยตอนนี้เขาขุดมานอกเกาะเลยเนี่ย
เชื่อมาสกินเหมือนพี่ออยมากเลย
อะไรตัวเองนะสกินพี่ออย
แล้วดูชื่อ
ผม ว่าชื่อมากกว่านะ
อ๋อชื่อ
รอ เฮ้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปไหน
ไปตรวจสอบกันสักหน่อย
ไปยานาเนก้าไง
ยังไงก็ผู้หญิง
ไปหาอาเบะ
อันนั้นเป็นเพื่อนสนิทของเขาเอง
นะฮะ ชอบเล่น RO น้อยนะฮะคุณไนท์ เฮ้ยใครเปลี่ยนอะไรเนี่ยแท็กเกิล เฮ้ยใครใช้สกินพี่แท็กเกิล
เฮ้อไอ้นายเอ้ยอย่าเล่นเลย
เฮ้ยสงสารพี่แท็กเกิลเขา แฮกพี่แท็กเกิลเขามาเล่น
กินกลัวมาก
โคตรกวนเลยนะฮะคนนี้
ดานมาก
สงสารพี่แท็กเกิลเขา เกียนพูด
ความจังไรของเขาเป็น ความจังไรของเขาเป็นที่หนึ่งของโลก
นานจัง
เสียงอะไรฮะเนี่ยเสียงใครเล่นน้ำวะ
จากนั้นพอมันด่าแล้วนะครับเราจะเปิดสตูดิโอไม่ให้มันรำคาญไปเลยนะฮะโอเค
หมดศูนย์เหรอไม่ใช่ อุ้ยเจอแล้วฐานนี้ทำไมแถวนี้เจอแล้วฐานเยอะจัง โอ้เจอกาเวล เราก็ต้องจัดการโลกกาเวลให้เสร็จเรียบร้อยนะ
ด่าใช่ไหมได้
โซ่กาเวลแล้ว
เปิดสตูดิโอมิกพ่องตาย ไนท์
มึงด่ากูใช่ไหม
อุ้ยตก สุดยอดเป็นอะไรที่เที่ยมากค่ะ รู้ไหมเกะกะเรื่องมากเลย นี่
ใครเปิดสตูดิโอเมก
มึงด่ากูมึงก็ต้องเจอสตูดิโอไปแดก
อย่าให้เปิดบ้างนะ
เปิดกูวางสาย แค่นั้นแหละ ไม่ได้วางสายไปแค่เกมอะไรของมึงไปเถอะ
โอ้เอามาดิสตาร์นี้อะไรวะ
หมอติดสตัน
เนี่ยจะไปแคสเกมสองคนแล้วก็แล้วแต่มึงเถอะ
แล้วมึงไปไหนกันนะ
กูจะไปเล่นเกมอื่นละ
คุณนอกโลกเลย
คุณนายไปแล้วหนึ่งลาย
2 3 4โอเค4บอกละ
แล้วคุณไนท์ไปไหนแล้วเนี่ยใครเป็นหัวหน้าห้อง
อุ้ยทอง ไม่รู้อะ
ใครเป็นหัวหน้าห้องเอ่ย
ไอ้นายมั้งไม่รู้มัน เดินทองหมดเลย
คุณนายฮะ
นี่เรียบร้อย
แล้วบอกนะว่าเองทำลึกลงมาอีกอะ
อะไร
อาจจะทำให้ไปหลายๆห้องเลย ตอนนี้นะ cobblestone เต็มคันเลย
กูแค่ใส่ชื่อพี่แจ็คเกอร์เข้ามาเสร็จกูผิดตรงไหนวะเนี่ย กูก็ไม่แฮกอะไรของพี่แจ็คเกอร์อยู่แล้วนี่น่ะ กูก็ผิด เหี้ย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ่ะ
แล้วกูผิดหมดสัตว์เอ้ย
อ้าว อ้าว
แม่งยุ่งด้วยทำไมวะน่ะ
เดี๋ยวได้ก่อนก็
<laughs>
สอง
หืม
เสียงดัง
เบายัง
มาแล้วมาแล้ว ไม่จบมัน แน่ แล้วก็สโตนเต็มคำอยู่ เดี๋ยวก็ได้ทางฝั่งนี้มั่ง โอ้ยเจอได้ทันเดียว นอกเกาะนี่ของเยอะจัง กี่บล็อกเนี่ย1 2 3เลขสองแยกกันขุดแยกกันขุดดิ อย่างนี้มันก็ป้อนในจุดเดิมดิ
นะครับ ไม่ได้พูดซะนาน
อัดอยู่เนี่ย
อัดอยู่แต่
อัดอยู่เหรอ โอ้เจอ iron เดี๋ยวทำเจอ iron เยอะจัง
ปาร์ค3ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี